สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ ในปีนี้มีหลายเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่ต้องจับตามอง ทั้งเป็นวันครบรอบ สิบเก้า ปีเหตุการณ์ nine one one และยังเป็นวันเกิดของเพนตากอนครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี โดยเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเหตุการณ์ nine one one เพนตากอนถูกอัลกออิดะที่นำโดยบินลาเดนโจมตี ซึ่งในตอนนี้ล่าสุดทางด้านหลานสาวของอุสมาบินลาเดนได้ออกมาประกาศสนับสนุนทรัมป์ โดยกล่าวว่าทรัมป์จะทำให้ประวัติศาสตร์แบบ nine one one ไม่ซ้ำรอยอีกครั้ง ในขณะที่ทรัมป์ได้เดินหน้าถอนทหารออกจากอิรักและอัฟกานิสถาน ตามนโยบาย America First ที่ให้ไว้ตั้งแต่หาเสียงสมัยแรกเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ล่าสุดทรัมป์กล่าวว่าสหรัฐจะลดกำลังพลให้เหลือ สี่พัน นายในอัฟกานิสถาน และ สองพัน นายในอิรัก เนื่องจากการเจรจาสันติภาพกำลังดำเนินไปด้วยดี โดยระบุว่าสหรัฐจะไม่จมปลักอยู่กับสงครามที่ไม่มีวันชนะอีกต่อไป โดยในสัปดาห์นี้ทรัมป์ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสันติภาพเหมือนปีที่แล้วอีกด้วย แต่เมื่อปีที่แล้วเขาได้พลาดโอกาสไปให้กับนายกรัฐมนตรีของเอธิโอเปีย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวเป็นครั้งแรกถึงจำนวนที่แน่นอนที่ยังจะคงไว้ในอัฟกานิสถาน สี่พัน นาย และในอิรัก สองพัน นาย และในซีเรียเพื่อคุ้มกันน้ำมันอีกบางส่วน ซึ่งการถอนทหารกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ส่วนทางด้านของเพนตากอนยืนยันว่ากำลังรอการถอนทหารบางส่วนเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยย้อนกลับไปสหรัฐได้บุกอัฟกานิสถานตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังเกิดก่อการร้ายอัลกออิดะในการโจมตีในเหตุการณ์ nine one one ที่นำโดยโอซามาบินลาเดน ที่ถูกสังหารโดยการโจมตีของสหรัฐในยุคของโอบามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล่าสุดทางด้านของนูบินลาเดน ซึ่งเธอเป็นหลานสาวของโอซามาบินลาเดน ผู้ที่มีครอบครัวที่ร่ำรวย และก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์ซาอุโดยเธอได้ออกมาสนับสนุนพรรครีพับลิกันและหนุนให้ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐอีกสมัย โดยเธอกล่าวว่าไอซิสแพร่กระจายภายใต้การบริหารงานของโอบามา นูเกิดและอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ เดินทางเยือนสหรัฐบ้างเป็นครั้งคราว และเธอยังเป็นแฟนตัวยงของพรรคการเมืองอนุรักษ์นิยมของอเมริกา เห็นได้จากเธอจะใส่หมวก Make America Great Again เป็นประจำ ครอบครัวของเธอมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีนูจบการศึกษาด้านธุรกิจและกฎหมาย ทำงานกับสตาร์ทอัพในสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนน้องสาวของเธอก็ได้เป็นนักร้องและนางแบบชื่อดังอยู่ในขณะนี้ แม้อีกฝ่ายจะมองว่าทรัมป์ไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อสร้างความสามัคคีและความรู้สึกต่อต้านชาวอเมริกันในตะวันออกกลาง และยังสั่งย้ายสถานทูตสหรัฐในอิสราเอลไปยังเยรูซาเล็ม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ต่อความรู้สึกทรัมป์ยังเผยแผนสันติภาพที่จะทำให้อิสราเอลได้รับผลประโยชน์จากปาเลสไตน์ จนทำให้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนี้ สำหรับผลงานของเขาในการเปิดช่องทางทางการทูตระหว่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอิสราเอล โดยนักวิเคราะห์มองว่าการที่ ยู เอ อี ยอมเข้าร่วมกับทรัมป์ในครั้งนี้ เพียงเพราะต้องการเพียงแค่เครื่องบินรบของอเมริกา